สวัสดีค่ะ โอเคเนาะมื้อนี้แม่จะให้ นวดหน้าเด้งแล้วลูกนะนวดหน้าเด้งด้วยตัวของตัวเราเอง เมื่อเช้านี้เขาตรวจวัดอุณหภูมิอย่างเรียบร้อยแล้วเขาไม่มีโควิดเขาปลอดโควิดเนาะลูกเนาะแล้วพอดีเขาก็หันหน้านี้จากกันอยู่แล้วลูกอ้าวเปิดผ้าออก เปิดผ้าออก เปิดผ้าออกเหน็บไว้หยิบแอลกอฮอล์หยิบแอลกอฮอล์ เร็วๆลูกหยิบแอลกอฮอล์เช็ดหลังมือถึงข้อศอกไปลูกไป เช็ดแล้วก็ฝ่ามือถึงข้อพับ แล้วก็เข้าไปตามร่องร่องแล้วก็ดีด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 ยาวลงยาวลงยาวลงสกปรกจริงๆ อีกครั้งหนึ่งหลังมือไปแล้วก็ฝ่ามือ แล้วก็โจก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 ดีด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 ยาวลงสกปรกจริง ๆ โอเค1 นาที วางสำลี ยืดเจ้าของคืน เอามือจับอกผายไหล่ผึ่ง นมตั้ง หน้าแป้น ยิ้มหวานขมแมวท้องขมิบก้น ฮึบ มันต้องให้ขวัญและกำลังใจเจ้าของ วิธีนวดตัวเอง นวดหน้าเจ้าของนะลูกนะทุกคนเข้าใจลักขินีตา ลักขินีสหัสรังสีทวารีแล้วคันเข้าใจแล้วเราเริ่ม อันที่หนึ่งกำนิ้วโป้งลี่ไว้ เอานิ้วโป้งลี่ลูกว่าสั่นมาสิของ เอาลี่แบบนี้ลูก เลียงซี่ ซี่นิ้วซี่ ไปกดใส่ที่จอมขวัญแล้วกันนะ
1 2 3 4 5
จอมขวัญ เอานิ้วโป้งมากดใส่กลาง ข้างจอมขวัญไปก่อนลูก ข้างจอมขวัญเอานิ้วโป้งกดใส่กลาง กดสี่นิ้วว่างแบบนี้ลูก แล้วก็นับ
1 2 3 4 5
กลาง แล้วก็เลื่อนสี่นิ้วลงมา เลื่อนนิ้วโป้งมาใส่3และ4
1 2 3 4 5
3และ4ของศีรษะด้านหลัง เหนือ จันทภูสังและรุทัง เอาสี่นิ้วขึ้นมา เลื่อนนิ้วโป้งขึ้นมากลาง แล้วก็นับ
1 2 3 4 5กลาง
กำนิ้วซี่ เอานิ้วซี่กดจอมขวัญ นับ
1 2 3 4 5จอมขวัญ
บัดนี้เลื่อนมือเดียว เลื่อนมือเดียวลงมาใส่กลาง มือหนึ่งยังกลางอยู่อย่างลูก จอมขวัญนับ
1 2 3 4 5กลาง
แล้วเลื่อนมือที่อยู่จอมขวัญ ลงมาใส่ตาที่สาม แล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตาที่สามเลื่อนมือมาชนกับตาที่สาม กดเนียงปะเนี่ย เนียงหนึ่งไปเลยลูกไปเปลี่ยนชุดแล้วมานั่งเอาเก้าอี้ขึ้นทุกคน
สาม
สี่ ห้า บัดนี้ฟังคำถามลูกนาพวกลูกลอยไหมบอ ลอยนาพวกลูกฉีดซิลิโคนบอฉีดคันลูกบ่ฉีดลูกสามารถรีดต่อจังสี่ได้เลยแต่บัดนี้แม่จะฝึกให้เกิดความเคยชินบรีดดีที่สุด เพราะอย่างมันจะอันตรายนะลูกเนาะลูกก็ยกมือค่ะมาเป็นกลางกดนิ่งใส่กลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลาง แล้วก็มาถึงขมับหมุนมาที่น่ะขมับหนึ่ง
ขมับหนึ่งขมับสองขมับสามขมับสี่ขมับ
แล้วมาได้เอานิ้วโป้งใส่ขมับ เอามือประสาน แล้วก็ขมับ
ขมับหนึ่งขมับสองขมับสามขมับสี่ขมับห้า
เอามือบีบใกล้ขมับ บีบตรงขมับบีบเข้าไปแห้งๆเอาส่วนมือบีบลูกแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บีบขมับ
ขมับ
แล้วก็มากลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
ใกล้ยัง
ใกล้จอมขวัญ
ใกล้จอมขวัญ
หนึ่งสองสามสี่ห้าใกล้จอม
หยุมปะเนี่ยหยุม หยุมจอมขวัญ บ่แม่นดึงลูกหยุมจิกลงไปสินะหยุมจอมขวัญ
หยุมจอมขวัญ
หยุมกลาง
หยุมกลาง
หยุมระหว่างขมับและตาที่สามร้อยเท้าเด็กถูปั๊บ ร้อยเท้าเด็กถูนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส่สหัสรังสีและทวารีนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สหัสรังสีและทวารีเอาฝ่ามือ
สองสามสี่
นับดังๆลูกแล้วก็เอาส่วนมือใส่ นับมือแนบๆลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีหยังกดหยัง
สหัสรังสีและทวารี
เอาฝ่ามือกดฝ่ามือถูไหม ถูแรงๆลูก นับน้
หนึ่งสองสามสี่
ำไปใส่ขมับ ส่วนมือใส่ขมับมือแนบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าขมับ
ๆแล้วก็ฝ่ามือถูสหัสรังสีและทวารี
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สหัสรังสีและทวารีมือแนบๆลูก เอาส้นมือกดลูก เอาส้นมือใส่ เอาส้นมือใส่ลูก คนสวยส้นมือใส่สหัสรังสีและทวารี เสร็จเรียบร้อยมือประสานบีบ บีบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าขมับ
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอานิ้วสอดเข้าไปใส่จอมขวัญ
ใกล้จอมขวัญ
สอดเข้าไปแล้วก็ดึงยกขึ้นมาเนี่ย ดึงยกขึ้นเลยลูกดึง ดึงขึ้นจังสิเนี่ยสอดจังสิลูกสอดกำผมเจ้าของละดึง ดึงยกขึ้น ดึงยกขึ้นสูงๆนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงผมจอมขวัญ
ดึงผมจอมขวัญ
ดึงแห้งๆลูกดึงกับมือสอดเข้าไปแล้วหนูที่สอดเข้าไปจังสิเลยลูกสอดแล้วก็ดึงยกขึ้นลูกมันจะหายปวดหัวบัดนับกับหอดมืออื่นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผมจอมขวัญ
อีหลาเอาเก้าอี้ตั้งตรงนั้นเลยลูกเอาเก้าอี้ตั้งตรงนั้นไปดึงอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผมจอมขวัญสาม
เสร็จเรียบร้อย เอามือหนึ่งดันตรงระหว่างจอมขวัญและห้าสองดึงหนึ่งก่อน เอาผมสอดเข้าไปดึงหนึ่งดึงหนึ่งดึงโน้มดึงมาข้างนี้ยู่ข้างนี้ดึง ตรงหนึ่งไม่ยู่แล้วข้างนี้ดึงนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงผมตรงหนึ่งหนึ่งข้างใดล่ะหนึ่งข้างซ้ายหรือข้างขวา
ขวา
เอามือขึ้นมาสูงๆลูกเอามือขึ้นมาสูงๆเอาดึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงผม
ตรง
จากสามเทือลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผมตรงหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผมตรงหนึ่งสาม
แล้วก็มาเปลี่ยนอีกข้างเปลี่ยนมืออีกข้างลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผมตรง
อย่าดึงย้อนนะลูกนะอย่าดึงย้อน ถ้าดึงย้อนจะสิเจ็บลูก มันจะดึงตามสรีระของผมนะลูก เข้าใจครับว่าดึงตามสรีระบ่เนี่ยดึงไปสิเนี่ยดึงตามสรีระโอเคพอดึงเสร็จเรียบร้อยพอดึงเสร็จเรียบร้อย ใช้นิ้วชี้กดที่ตาที่สามสองมือ กดแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตาที่สาม
ตาที่สาม
แล้วก็มา กด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลางแล้วก็ใส่ขมับเนียงมาที่เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขมับ
ขมับ
ขมับโน ตรงนี้จะเข้าสู่หน้าเด้งแล้วลูก เอานิ้วโป้งมากดอยู่ตัวโอเอานิ้วซี่มากดอยู่ที่หนึ่งสอง กำนิ้วโป้งลี่ไว้ลูกกำนิ้วโป้งลี่ไว้คือเก่าไม่ได้กดที่เดี๋ยวหนึ่งสองจะยุหาหัวหยัง หัวคิ้ว หมุน หมุนคือเก่าลูกหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นิ่งไว้ ลากลงมาลักขินี สหัสรังสีและทวาลี หยุดอยู่ตรงลักขินี เสร็จแล้วผ่านถุงน้ำตา ผ่านถุงน้ำตา ไปถึงขมับ แล้วก็ผ่านขึ้นไปสามและสี่แล้วก็ปาดสามและสี่ด้านหลังลงมาสู่สามและสี่ด้านหน้า แล้วก็ลงมากามหนึ่งกลางสี่กดอยู่ตรงสี่หายใจออก แล้วไปกดที่ลักขินีตา หมุน หมุนแม่
หมุนหนึ่งหมุนสองหมุนสามหมุนสี่หมุนห้า
ปัดลงมาโพรงของอิทาและปิงคลา แล้วก็พานถุง น้ำตา พานขมับ แล้วก็พานสามและสี่แล้วก็ลงมาสามและสี่หน้า แล้วก็ลงมากาม แล้วก็ออกหนึ่ง
สี่
หยุดลูก หนูที่เพียรบ่ถือลูกหยุดใส่ลูก ไอ้แต่มันนี่ลูก มันสีเฮ็ดให้คนอื่นหลงลูก เอาสำหรับคลิปนี้หยุดแค่นี้ก่อนหนึ่งสองสาม
เจ้าของเด้
ขอบคุณค่ะ bye bye ไอ